ตูน นี่คือการเปิดหน้ายางใหม่นะ หน้ายางใหม่ เอามาเว้าถึงหน้ายางที่นี่ก่อน นี่ มันสะท้อนแสงละ <coughs> อันหน้ายางเก่านี่ ที่เฮาปิดนี่คือเฮากรีดแล้วนี่ มันต่ำสุดๆแล้วนี่ เฮาก็ต้องมาทาปิดนะ ลอกหน้ายางนี่ออก ทาปิดไปเรียบร้อย ลอกออก เพื่อบ่ให้เชื้อราลง คันมันลงหน้านี่ มันขึ้นไปฮอดพุ้นเด้ พอเฮาเปิดใหม่ เปิดใหม่เนาะ ปุ๊บ ให้ดำเนินการทาทันทีนะ ทาทันทีเลย เปิดใหม่ หน้ายางใหม่นี่ทาทันที ป้องกันตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะ อย่าประมาทเด็ดขาดเลย วิธีแรก ถามว่ายางย้อนบ่ต้องย้าน เฮามีสองแปรง แปรงนี้คือทาปกติ แต่แปรงนี้นี่นะ แปรงนี้ เฮาเอาไว้ทาเฉพาะอันพวกนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าขี้น้ำยางเนี่ยที่มันออกมา มันจะติดแปรง มันสิทายาก เฮาก็ต้องแบ่งเป็นสองแปรง มาไว้จั่งซี้ คู่กัน พอเปิดแล้ว ถามว่ามื้อแลงกรีดได้บ่ กรีดได้อย่างปกติ บ่ต้องไปคิดมาก ลอกหน้ายางพวกนี้ที่มันซึมออกมานี่ ลอกออกปุ๊บนะ แล้วก็มาไว้ทาในโปแล้วก็กรีดได้ปกติ แต่ตอนนี้หมอกลงพุ้นเต็ม เห็นบ่ หมอกลงเต็มพุ้น วันที่ 16 17 18 19 20 จนฮอดปีใหม่ หมอกสิลงเต็มไปเบิดเลย ถิ่มเบิดทุกอย่างมื้อนี้ แม้กระทั่งหดน้ำยางน้อยก็ต้องถิ่ม ถิ่มเพื่อมาเอายางไว้ก่อน ยางใหญ่ไว้ก่อน แม้กระทั่งกรีดยางก็ถิ่ม บ่ยอมกรีดมื้อนี้ ดำเนินการทาก่อน ให้คิดจั่งซี้ การป้องกันเสียต้นทุน 1,000 บาท แต่ไปนะ การรักษาสิเสียเงินอีกห้าเท่า คือ 5,000 บาท ต้นทุนมันต่างกัน เฮาเสียเวลาแค่บ่กรีดยางมีดหนึ่ง หรือถิ่มเวียกถิ่มงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อมาทา ต้นทุนเฮาก็สิลดลง อย่าไปคิดว่า โอ้ย บ่กรีดก็บ่ได้น้ำยาง คันโตปล่อยผ่าน สมมุติว่าปล่อยผ่านไป ต้นนี้ตาย ให้คิดจั่งซี้ซะ คิดว่าต้นยางอยู่ เฮากรีดมื้อใดก็ได้ แต่คันต้นยางตาย เชื้อราลงยางตาย เฮาอยากกรีดมื้อใดเฮาก็กรีดบ่ได้ เพราะมันตายแล้ว เฮาต้องมารักษาอีก ใช้งบประมาณถึงห้าเท่าของการป้องกัน ให้คิดจั่งซี้ โตสิได้สบายใจ คิดว่า หรือคิดจั่งซี้ก็ได้ คิดว่าเป็นมื้อกรีดยาง มื้อทาหน้ายางคือมื้อกรีดยางปกติ อย่าไปคิดว่าบ่ได้กรีดก็บ่ได้น้ำยาง ความหมายถึงว่าอย่าโลภหลาย นะ อย่าโลภ อย่าไปคิดว่ามันบ่ได้น้ำยาง เฮากรีดแล้วไปขายน้ำยาง เฮาสิได้จักบาท แต่คันต้นยางเฮาบ่อยู่หั่น เฮาสิเสียเงินจักบาท ให้คิดจั่งซี้ เพื่อให้ความสบายใจ โอเค แค่นี้ล่ะเนาะ มื้อนี้หมอกมันสิลงประมาณ 10 กว่ามื้อ หมอกหนาบางมื้อหั่นอาจสิบ่ได้เห็นฮอดต้นยาง เวลามากรีดยาง แต่เฮาสิบ่เดือดร้อน นอนเนื้อนอนใจหยังเลยทั้งสิ้น เพราะเฮาทากันไว้แล้ว โอเค นี่แค่นี้ล่ะ